มันไม่มีอะไร ซับซ้อนหรอกครับมังคุดง่ายจะตายนะครับในการทำนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่เยอะกับมัน มันก็ไม่เยอะกับเรา นะครับ สวัสดีครับผมครับ วันนี้เรา มาดูมังคุดกันบ้างนะครับ อตอนนี้ก็เห็นก็รัดๆกันอยู่นะครับ มันก็เกือบเกือบจะทุกสวน นะครับ วันนี้เราจะมาดูให้เห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่าง ก้าน ดอกกับก้านใบนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าการพัฒนาของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ไปดูกันครับ นี่นะครับ นี่สำคัญเลยนะครับ ก้านนี้ นะฮะออกมาสั้นๆแค่นี้นะครับ อันนี้รักษาดีๆเลย ตัวนี้จะเป็นก้านดอก นะครับ นี่ก้านดอกนะฮะ อันนี้รอยเด็ดเมื่อน่าจะประมาณ ปีกายนะครับ นี่ข้อนี้ก็ค่อนข้างสั้นเห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับ มันก็จะต่อเป็นก้านนะครับ เป็นกิ่งก้านซะส่วนใหญ่ นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ก็พ่นยาไว้ก็ดีนะครับ รักษาใบมันหน่อยนะครับอย่าให้ใบมันเสีย นะครับนะครับ ไล่กิ่งนี้ออกมานะฮะเห็นไหมฮะ พวกนี้มันจะต่อเป็นก้านซะส่วนใหญ่เห็นไหมครับ เป็นกิ่งเป็นก้าน นะครับพวกนี้ลูกเริ่มมันก็จะไม่ค่อยมี นะครับพวกนี้จะต่อเป็นก้านซะส่วนใหญ่เห็นไหมครับเรียวยาวอย่างเดียวนะครับ พวกกิ่งรองนะฮะอันนี้นะครับจะเป็นกิ่งรอง พวกนี้มันสามารถพัฒนาเป็นดอกได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่ามันยาวมันสั้นมากขนาดไหนก็แล้วแต่ นะครับว่าเรา บำรุงและจัดการกันแบบไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มันก็สามารถเป็นดอกได้ นะครับเพราะพวกนี้มันจะอยู่ในกิ่งรองเห็นไหมฮะ แต่ส่วนมากก็ยาวขนาดนี้ก็ไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่นะฮะ ใช้เวลานิดนึงนะครับ เห็นนะครับ ยาวเรียวมาเลยนะครับ นะครับมันจะพัฒนาเป็นดอกเป็นเป็นไปไม่ได้นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นก้าน กิ่งก้านนะครับ นี่ก็กิ่งพวกนี้ก็ จะเป็นดอกและส่วนใหญ่นะครับ เล็กๆเรียวนะฮะ นะครับอันนี้คือคือกิ่งเขาเรียกว่าอ่าผมเรียกภาษาชาวบ้านแล้วกันกิ่งแม่มันออกมาอย่างนี้นะครับยาวมา ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นกิ่งรองนะครับสร้างๆกันไป นะครับ กิ่งแม่ยาวขนาดไหนนะครับยาวมาถึงนี่แล้ว นะครับ พวกนี้ก็เป็นกิ่งรอง นะฮะอันนี้กิ่งรองนะ ไอ้พวกนี้สามารถเป็นดอกได้นะครับ ไอ้กิ่งยาวเห็นไหมมันไล่ออกมาอย่างเดียวเลย นะ ประมาณนี้ เป็นไงครับ เห็นความแตกต่างของมันหรือยังครับว่า เอาไปสังเกตที่บ้านเอานะครับว่าไอเนี่ยมันเป็นก้าน ก้านดอก หรือก้านใบนะครับ เราไปสังเกตดู นะครับ มันไม่มีอะไร ซับซ้อนหรอกครับมังคุดง่ายจะตายนะครับในการทำนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่เยอะกับมัน มันก็ไม่เยอะกับเรา นะครับ อีกอย่างนึงนะครับ เราเคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น แค่นั้นเองครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับเฮียยิ่งพาทัวร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
อบาน้ำใส สูตรเย็น พิเศษ พ่นผ่าดอกได้ เฮียยิ่งการันตี